สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณ KruKrit นะครับกับการเรียนรู้แบบฝึกหัดบทที่ 9 รูปเลขาคณิต แบบฝึกหัด 9.6 การเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี โดยใช้สิ่งของเป็นแบบ สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.1 จัดทำโดย KruKrit นายจิรวัฒน์ ล่าชมพู โรงเรียนอนุบาลระยองครับ ก่อนอื่นเด็กๆ เรามาทำความรู้จักสิ่งของที่มีรูปเลขาคณิตกันก่อนนะครับ เช่น กล่องไม้ เด็กๆสังเกตดูสิครับว่ามีรูปเลขาคณิตเป็นรูปอะไรนะครับ ถูกต้องนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม หรือกล่องห่อของ เด็กๆสังเกตนะครับ มีรูปเลขาคณิตเป็นรูปอะไรนะครับ สามเหลี่ยมถูกไหมครับ หรือ กล่องใส่ของ มีรูป เลขาคณิตเป็นรูปอะไรนะครับ วงกลมถูกไหมครับ หรือแม้แต่กล่องใส่ขนม มีรูปเลขาคณิตเป็นรูปอะไรนะครับ วงรีถูกไหมครับ ดังนั้นเด็กๆสามารถที่จะหาสิ่งของที่มีอยู่รอบตัวเรานำมาเป็นสื่อในการเรียนรู้ ในบทเรียนนี้ได้นะครับให้เวลาเด็กๆไปลองหาสิ่งของต่างๆที่อยู่ภายในบ้านนะครับที่มีรูปเลขาคณิตนะครับทั้ง4รูปแบบเพื่อที่เราจะนำมาใช้ในการเรียนรู้ในแบบฝึกหัดในบทเรียนนี้นะครับ ตัวอย่างเวลาที่เราได้สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านหรือของที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเราจะนำมาใช้งานอย่างไรนะครับสาธิตการเขียนรูปเลขาคณิตโดยใช้สิ่งต่างๆเป็นแบบเช่นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมวงกลมและวงรี เด็กๆดูออกไหมครับว่าเราได้สิ่งของต่างๆมาแล้วเราต้องทำอย่างไรนะครับถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดกันเลยครับ แบบฝึกหัด 9.6 หน้า 27 ข้อ 1 เขียนวงกลมและรูปสี่เหลี่ยมโดยใช้สิ่งของเป็นแบบอย่างละ 3 รูปนั่นแปลว่าเด็กๆจะต้องมีของทุกชิ้นนะครับที่เป็นรูปเลขาคณิต อย่างละ 3 ชิ้นนะครับ เช่น วงกลมเด็กๆได้สิ่งของมา 3 อย่างด้วยกันเด็กๆนำมาวางทาบแล้ววาดรูปวงกลมลงไปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันนะครับเด็กๆหาสิ่งของที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมาจำนวน 3 ชิ้นแล้วนำมาวางทาบลงไปแล้ววาดรูปสี่เหลี่ยมให้ได้ 3 รูปนะครับ ยากไหมครับเด็กๆ แบบฝึกหัด 9.6 หน้า 28 ข้อ 2 เขียนรูปสามเหลี่ยมและวงรีโดยใช้สิ่งของเป็นแบบอย่างละ 3 รูป เช่นเดียวกันนะครับ เด็กๆลองไปหาสิ่งของภายในบ้านของเด็กๆนะครับ มีอะไรบ้างที่เป็นรูปสามเหลี่ยม มีอะไรบ้างที่เป็นรูปวงรี เด็กๆหาให้ได้อย่างละ 3 ชิ้นนะครับ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว นำสิ่งของที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมาวางทาบแล้ววาดรูปสามเหลี่ยมลงไปจำนวน 3 รูปนะครับ ตามจำนวนสิ่งของที่หามาได้ 3 ชิ้นนะครับ และ นำสิ่งของที่หามาได้ที่เป็นรูปวงรีนำมาวางทาบและวาดลงไปจำนวน 3 รูป เสร็จแล้วใช่ไหมครับเด็กๆ แบบฝึกหัด 9.6 หน้า 29 ข้อ 3 เขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีต่อเติมจากวงรีที่กำหนดให้เป็นภาพตามจินตนาการ อีกครั้งนะครับ เขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีต่อเติมจากวงรีที่กำหนดให้เป็นภาพตามจินตนาการ เด็กๆ คราวนี้เขาให้ วงรีมา1วง ให้เราต่อเติมรูปจากวงรีเป็นภาพอะไรก็ได้ตามจินตนาการของเด็กๆ แต่ในการต่อเติมเป็นภาพตามจินตนาการเด็กๆจะต้องใช้ แบบรูป ที่เป็นสิ่งของหรือแบบรูปที่เป็นเทมเพลตก็ได้นะครับ เด็กๆนำแบบรูปทั้ง4ชนิดมาต่อเติมรูปภาพ ให้เป็นภาพตามจินตนาการโดยจะต้องมีทั้งรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีอยู่ในภาพที่เราต่อเติมมาด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น คุณครูต่อเติม ภาพวงกลม ให้เป็นรูปหมานะครับ แบบนี้นะครับ โดยมีรูปต้นไม้เข้ามาด้วยนะครับ และก็มีรูป หญ้าที่อยู่ด้านล่างนะครับ ดังนั้นคุณครูก็จะมีรูปสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม และวงรีครบทั้ง4รูป และคุณครูก็ตั้งชื่อว่า ลูกหมาของฉัน เด็กๆก็ทำในลักษณะเช่นนี้ แต่เด็กๆจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ตามจินตนาการของเด็กๆนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเด็กๆ แล้วพบกันใหม่กับแบบฝึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ